เอาคือเสียงคอยแท้แม่ มาหอดร้อยเอ็ดตรงได้ยินเสียงดังๆในน้องสีเนี่ย เอาเขาให้ห้องเขาไม่ได้ให้กรีดแม่โอ้ป้าโถยังก็จ้าแม่ เอาล่ะสิฟังทางใดบ่เทื่อนี้มาทางนี้บ่หนาวบ่แม่หนาวบ่จ้า อันนั้นทางนี้คือหนาวเนี่ย เอาคือมืดแท้ว่าซั่นอันอาจารย์ อาจารย์เขาเอ่ยยังก่อนสเตสเตฟ้าวพี่สเตฟ้าวเพิ่มแสงไฟขึ้นอีกแน่แม่แล้วมาเห็นหน้า
นาไผ
นาลานี่แหละ
โว้
แล้วว่าคือมืดแท้ว่าซั่น
บัดนี้ยังเสียว่าเห็นอยู่ยังไงบัดนี้แม่ข่อย
เห็นบ่บานนี้เห็นลูกลูกขมขนเลยบานนี้
โอ้โหอย่าเปิดแจ้งไลฟ์
เห็นแล้วบ่จ้าคือกันในรูปบ่แม่บ่เป็นหยังในรูปงามกว่าตัวจริงสิติแม่แม่แล้วมันเป็นแอบเนาะอันนี้ตัวจริงนี่นี่โอ้ยอันผู้กดนี่ก็กดดีดีพอแต่เว้าก็ได้โอ้แล้วนี่พัฒนาไปไกลเนาะอาจารย์เนาะปกติคนมันมีหูจังซี่บ่ปกติคนมันโอ้ยเศร้าเนี่ยโอ้ยเนี่ยก็เลยลืมคำบอกจ่อยโอ๊ยไปต่อกับอาจารย์บอกน้ำอาจารย์แล้วก็เมื่อยเนาะแม่เนาะเฮาฟังเพลงต่อดีกว่าเนาะจ๋า
เออไปสัน